นะโหลดเสร็จยังล่ะโหลดยัง
โดเสรี
สวัสดี
สวัสดีฉันมิกกี้เมาส์
เออไปกินเมาเหรอเสียงไปกินเมาเป็นอย่างงี้พี่มึงไปเร็วแล้วพี่
เหมือนเกมกูจะพังแล้วอะ
첫 번째 게임은
เอาล่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다입니다.
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนจะสิคัมสมิดา
อ่า
전 진할 수 있으며
เอ่อ ไม่ใครเห็นเมาส์เหมือนกูบ้าง
이후 에 움직임이 감지되 면
อี เอส ซีรอบนึง
탈 락입니다.
ฮะ
กด อี เอส ซี รอบนึงแล้วมันจะหายไป
โอ้ไปแล้วไอ้เก่งอยู่ไหนอะ
กดอะไรนะเก่งกดอะไรนะ
อี ซี เพื่อปิดเมาส์มีใครตายแล้วอะ
กด อี เอสซีรอบนึงเนี่ยกูเดินอยู่หลังมึงเนี่ยไอ้
เดินในพิซซ่าแน่เลยพี่ใช่ไหมพี่
ที่เก่งต่างๆเลย
ไอ้เก่งอยู่ไหนอะ
หลังมึงอะ
เอ้าไอ้เก่งเลยเนี่ยแล้วพิซซ่าตายแล้วเนี่ยเก่งมึงดูคนที่นอนตายคาสะพานโค้งเลยเฮ้ยไปเตะขบศพเขาทำไมพิซซ่าตายแล้วเหรอ
ตายแล้วแต่เสียงเกมมันดังอ่ะ
ใช่เหรอไปผ่อนสิ
เอ้าไม่นะกูตาย
ตายคาสะพานโค้งแย่จริงไอ้พวกอ่ะกูด้วยเนี่ยเขาบอกว่า
เอ๊ะเอาเอาเมาส์ออกไงอ่ะ
กด อี เอส ซี พี่กด อี เอส ซี แล้วก็กลับมาในเกม
ไอ้ยวันดีเก่งเฮ้ยเชี่ย
กูตายเลยว่ะหรือเปล่า
โอ้หรือเปล่าว่าห้ามโดนตัวสีแดงเปล่า
น่าจะใช่นะ
ปิ้งติ้งติ้งอันนี้ใครนำหน้ากูเนี่ย
กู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 
โอ้พ่อหนุ่มทำไมถึงมารายการนี้เนี่ยเขาบอกว่ารายการนี้มันโหดเนี่ย
ถ้าได้ยินเสียงชักปืนหยุดนิ่งต้องหยุดนิ่ง
มึงไปอ่านมาอย่างไหน
ๆกูไม่รู้แต่กูกลัว
โอเคถ้าได้ยินเสียงชักปืนเราต้องอยู่นิ่งๆดึงแบบตึงๆเฮ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งพี่พี่เก่ง
ไอ้เหี้ยเกมกาก
เราปฏิเสธมันไม่ได้พี่มามามาจอยมาเจ้ามาเสียบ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 เกมไว้รีบรีบนอนมามาม้วนม้วนเด้อม้วน
ทำไรเราทำไร
เราต้อง จับเสือกจับเสือกจับเสือกเด้อเคยเล่นซักเกอร์ไหมมึงจับไงอะ
จับยังไงพี่ซ่าจับยังไง
วิซ่าจับไงอะ
กด F กด F
โอ้กด F
โอ้โอ้มามามา
โอ้สาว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 มึงมึงสาวไปทางไหนสาวไปทางไหนนะ
เออแล้วกูจะยกเลิกยังไงนี่
กดยังโอ้สาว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 
ไม่ยังลืมไม่เสร็จอีกเหรอ
หรือว่ามันบั๊กไปแล้ววะบั๊กแต่เราไม่รู้ตัวอ่ะไหนเอาใหม่เฮ้ยเฮ้ยเคยเคยเบียดกู
เออ
เออสาวกำลังกันเก่งเฮ้ยทำอะไรพี่
เออ
สาวตรงนี้เลยละเก่งไม่เป็นไรเราจะสาวตรงนี้เลย F สาวพี่พิซซ่าสาวกด F
เชี่ยอะไรวะ
เอาสาวกลับหลังมาใครจะได้เงินล้านก่อนหรือขวาทำไมเราไม่ไปตรงกลางล่ะเก่งยี่แปดไปเลยพี่มารอให้เกมเริ่มเออกูยังไม่ทันโดดเลยพวกเกมดีเหมือนกันเนี่ยเก่ง
เหี้ยอะไรวะอ๋อมันรอมันรอแต่ละคนเนี่ยมันตา turn ของแต่ละคนมันยังไม่ถึง turn เรา
โอ้
โหแล้วดูมันเดินแล้วดูมันกระโดด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมองใครอยู่วะทำไมกูไม่เห็นเลยวะเยอะ
หรือเขาบอกมันชนะแล้ววะ
ผมมันชนะอะไรบอกมันอยู่ยืนอยู่ข้างหลังอยู่เลยนะ
ไม่มันมันกระโดดไปนู่นเลยไอ้เหี้ยเห็นไหมเลขเจ็ดน่ะไอ้สัส
ก็มันกูไม่เห็นว่ามึงดูตรงไหนเนี่ย
ทำไมกูเห็นมันกระโดดไปแล้ววะไอ้เหี้ยแบบกระโดดบักไปเลยแบบทางเดียวเลยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
สร้างความใหม่
ยิงกูเลย
เฮ้ย เอาเหี้ยเลยนะอ๋อเห็นแล้วยังไงกูเห็นแล้วอ๋อมันบั๊กเฉยๆเมื่อกี้อู้สวยสวยโอ้โอ้โอ้เล่นตุกติกตายกันหมดอะไรคือตัวผิดตายหมดใครเล่นตุกติกเอาเอาสร้างใหม่สร้างใหม่
ไอ้บอดเหี้ยแม่งดันกูคุย
เกมกากหรือกูกากเลย
ชายชายชุดแดงสิ
สี่
พี่ เล่นตุกติกพี่เอาอีกสองรอบหนึ่งให้อภัยมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ย นี่กูสร้างห้องไปแล้วแต่กูเห็นห้องตัวเอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา what the fuck นายนายพิซซ่าจอย
ฉันฉันเห็น เอ็น พี ซี เดินไปแล้ว
อย่าพึ่ง
ทำไม
เอ็น พี ซี เดินอ้อไอคนที่อยู่ตรงนู้นนะนะไกลๆนู่นนะนะเขาเดินไปตั้งนานแล้ว
แม่งกระโดดแล้วมันก็ชนะอ้าวมันถึง turn กูแล้วอ้าว
เอาเอาจะเอาเทิร์นกูเหมือนกันเอานี่เราอยู่ในจักรวาลเดียวกันกันหรือเปล่านี่เอามึงไปถูกได้ไงเนี่ยอะไรอ่ะคือมันไม่มีทางมันไม่มีทางผิดเลย
เชื่อมันในทางซ้ายซ้ายไปเรื่อยๆ
มึงลงไปขวาดิเก่ง
เพราะกูเห็น
มึงลงไปขวาดิมันจะไปได้ไหม อ้าวกูตายกูโดดไม่ข้าม
ตายเฉย
เอา
ลูกอีซ่องเอ้ย
เอาเอามาสู่ห้องนี้เก่งอยู่ในจักรวาลเดียวกับกูหรือเปล่าไอ้ใครเนี่ยใครเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เอาพิซซ่ามาด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ เอา
กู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 อยู่ด้านหน้าเนี่ยกูอยู่ด้านหน้าเนี่ย
สาวว่าว
เฮ้ยกูสาวว่าอย่างงี้นี่มาดิ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรากำลังสาวอันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
มาเออเออ
เราต้องสาวไปสักชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าเก่ง เผื่อมันจะเคลื่อนที่อะไรสักอย่างหนึ่งหนุ่มโบเกียนนั่งสาวสาวว่าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ